คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาย้ายหอยโข่งใต้ลงในบ่ออนุบาล และจะอนุบาลนานแค่ไหน พร้อมกับศัตรูหอยโข่งใต้คืออะไรในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องป้าอ้วนนะคะ เป็นช่องพาทำเกษตร สูตรทำอาหาร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาป้าอ้วนอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้น้องหอยของเราค่อนข้างที่จะออกมาเยอะแล้วนะคะ เราจะย้ายน้องเข้ามาอยู่ในกะละมังอนุบาลใบนี้นะคะ ค่ะทุกคน เราก็จะใช้มือนะคะ เอาน้องออกมาจากบ่อนี้นะคะ บ่อฟักนะคะ เอามาไว้ในบ่ออนุบาลนะคะ อย่างบรรจงนะคะ ทุกคน ต้องเบามือที่สุดนะคะ นี่ค่ะทุกคน เอาน้องมาลงในบ่อเลยนะคะ บ่ออนุบาลค่ะ นี่เลยจ้ะ
จับไม่ค่อยได้นะ
เอาลงเลยค่ะ เอาลงให้หมดเลยค่ะ
จับไม่ค่อยได้นะ ตัวเล็กจัง
ค่อยๆโกยขึ้นมา นี่น้องมีอายุได้สามวันแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ทยอยลงในน้ำนะทุกคน นี่สังเกตเลยว่าน้องค่อยๆทยอยลง อาจจะขุ่นสักหน่อยนะคะ พอดีว่าป้าอ้วนยกขึ้นมาหาหลอดไฟนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าอ้วนก็จะเสริมทูนให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่ามีแคลเซียมสูงนะคะ จะช่วยให้เปลือกของน้องแข็งแรงก็ส่งผลให้การเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ของชอบของน้องเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหาผ้าขาวหรือกระชอนอะไรก็ได้ที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ สามารถปิดแบบนี้ได้ แล้วก็ให้มีอากาศเข้าบ้างให้น้องหายใจได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ที่สาเหตุที่ปิดคือป้องกันเขียดตะปาดเนาะ ที่เข้ามากินหอยของเรานะคะ เมื่อตะกี้ป้าอ้วนก็แอบเห็นเขียดตะปาดเหมือนจะจ้องมากินหอยได้เช่นกันนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พยายามอย่าให้ ยุงเข้ามาไข่ในนี้นะคะ เพราะว่าตัวลูกยุงก็จะเจาะกินตัวหอยได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นศัตรูที่น่าสำคัญอีกหนึ่งหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีมดนะคะ มีจิ้งหรีดที่ต้องระมัดระวังนะคะ ทุกคนพวกเนี้ยเนาะ จะมีมด มีจิ้งหรีด มีเขียดตะปาดนะคะ ที่ต้องระมัดระวัง งูกบนะคะ ทุกคน พวกสัตว์เหล่านี้นะคะ ต้องระมัดระวังคือต้องมีอะไรคุมนะคะ ทุกคนอนุบาลนานแค่ไหน เราสามารถอนุบาลแบบนี้ได้อีกหนึ่งอาทิตย์สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปปล่อยลงในบ่อธรรมชาตินะคะ ทุกคน
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก ที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ และกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เวลาที่ป้าอ้วนอัปเดตคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ